ขั้นตอนการสอบบัตรนายหน้า มีรายละเอียดดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทางสมาคม จะส่งลิงก์ข้อสอบให้กับทุกท่าน โดยผู้เข้าสอบตรวจเช็คอีเมลของท่าน และคลิกลิงก์ที่ได้รับ โดยท่านจะต้องทำการสอบทั้ง สาม หมวดให้แล้วเสร็จภายใน สี่ วัน หลังจากได้รับลิงก์ข้อสอบ โดยท่านสามารถเลือกทำข้อสอบได้ตามเวลาที่ท่านสะดวก ไม่จำกัดชั่วโมงในการทำข้อสอบ ขั้นตอนที่ สอง ใส่ชื่อผู้สอบโดยคลิกเลือกที่ Member และเครื่องหมายบวก ขั้นตอนที่ สาม เมื่อทำข้อสอบหมวดที่ หนึ่ง จรรยาบรรณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปเช็คอีเมลของท่านเพื่อตรวจสอบผลคะแนนเกณฑ์ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากสอบผ่านจะให้ทำข้อสอบในหมวดที่ สอง กฎหมายต่อไป แต่หากสอบไม่ผ่านให้กลับไปคลิกลิงก์เดิมเพื่อทำข้อสอบในหมวดเดิมซ้ำได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หมายเหตุ ทำแบบนี้จนสอบผ่านครบทั้ง สาม หมวด ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อสอบผ่านครบทั้ง สาม หมวดแล้ว จะมีอีเมลแจ้งผลคะแนนสอบ ถือว่าการสอบเสร็จสมบูรณ์แล้ว ขั้นตอนที่ ห้าสิบ เจ้าหน้าที่สมาคม จะส่งลิงก์ Zoom Meeting เพื่อให้ผู้ที่สอบผ่านเข้ารับการสัมภาษณ์ โดยกำหนดวันเวลาในการสัมภาษณ์จะแจ้งให้ทราบในไลน์กลุ่มสอบบัตรนายหน้า เมื่อจบขั้นตอนการสัมภาษณ์เป็นอันเสร็จสิ้นการสอบบัตรนายหน้าศูนย์เจ้าหน้าที่สมาคม จะตรวจสอบเอกสารและดำเนินการออกบัตรนายหน้าให้กับผู้ที่ส่งเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนลงทะเบียนหมายเหตุ หากเอกสารครบถ้วนท่านจะได้รับบัตรนายหน้าภายใน สี่สิบห้า วัน